สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสเปรย์แอลกอฮอล์ยี่ห้อ เอช เอ็ม Alcohol Hand Shield Spray กันค่ะ ยิ่งยุค New Normal แบบนี้นะคะ การพกสเปรย์แอลกอฮอล์ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม จะบอกก่อนเลยว่าสเปรย์ยี่ห้อนี้นะคะ ต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าเขาทำกลิ่นมาเป็นแบบอโรมากลิ่นหอมไม่ฉุน แถมยังผ่อนคลายทุกครั้งที่เราฉีดฆ่าเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก กลิ่นก็จะมี กลิ่นส้ม กลิ่นนี้นะคะจะออกแนวส้มหวานหน่อยๆ ใครชอบความหอมหวานของส้มนะคะ แนะนำให้เลือกกลิ่นนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะกลิ่นเปปเปอร์มินต์ กลิ่นนี้นะคะจะออกแนวสะอาดรู้สึกสดชื่น ต่อไปค่ะกลิ่นกุหลาบ กลิ่นนี้นะคะจะออกหอมหวานกุหลาบละมุนละมุน ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ต่อไปค่ะกลิ่นยูคาลิปตัส กลิ่นนี้นะคะจะทำให้รู้สึกเย็นๆสดชื่น ต่อไปค่ะกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นนี้นะคะจะได้ feel แบบเราเดินเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยค่ะ และกลิ่นสุดท้ายกลิ่นตะไคร้ กลิ่นนี้นะคะจะมีความหอมเฉพาะตัว เวลาที่เราสูดดมไปแล้วจะช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ยี่ห้อนี้เขาทำมาเป็น food grade เราสามารถฉีดที่มือแล้วหยิบจับอาหารเข้าปากได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้างออกสำหรับใครที่สนใจ เอช เอ็ม Alcohol Hand Shield Spray ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าที่เพจ Facebook ของ Healthy Mix ได้เลยค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่น Special Gift อยู่ด้วย ใกล้จะสิ้นปีแบบนี้มามอบของขวัญสุดพิเศษให้คุณที่คุณรักกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย